คือณตอนนี้เราจะโอกาสที่เราจะไม่เจอเชื้อเนี่ยยากมากถ้าเราออกไปหน้าแค่เราออกจากบ้านเนี่ยเจอเชื้อแน่นอนครับณตอนนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมเชื้อมันเยอะมากครับ
อืม อัลลอฮ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือป้องกันอย่างเดียวคือณตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่าตรงไหนบ้างที่มันมีเชื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้พวกเราประเมินตัวเองนะครับประเมินตัวเองก็คือมันมีกลุ่มเสี่ยงมันมีกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดสองกลุ่มนะครับให้ประเมินว่าเราเนี่ยอยู่กลุ่มไหนควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงหนึ่งกลุ่มเสี่ยงที่หนึ่งคือกลุ่มเสี่ยงแพร่เชื้อกลุ่มเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่จะมีอาการหนักหรือกลุ่มที่เสี่ยงที่จะเสียชีวิตกลุ่มเสี่ยงกลุ่มแรกก็คือคนที่จะแพร่เชื้อมากที่สุดโดยส่วนใหญ่ก็เป็นคนอายุน้อยครับวัยทำงานออกไปทำนู่นทำนี่ต่างๆคนพวกนี้แหละครับจะเป็นคนแพร่เชื้อมากได้มากที่สุดเพราะคนพวกนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะออกไปทำงานใช่ไหมออกไปทำธุระออกไปทำงานออกไปพบปะออกไปค้าขายออกไปทำธุรกิจออกไปส่งของออกพบไปพบปะเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับก็จะต้องมีการพบปะคนเมื่อไหร่มีการพบปะคนในความเสี่ยงในการที่จะแพร่เชื้อมันมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้
อืม
concept ก็คือ concept ที่เขาต้องทำก็คืออย่ารับเชื้อจากใครและอย่าแพร่เชื้อให้ใครนะครับผมว่าวิธีการพวกเราก็น่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะการใส่แมสนะการสวมแมสการล้างมือการ social distancing อะไรต่างๆผมว่าพวกเราดูอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมให้ความสำคัญคือเวลาเรากลับบ้านเนี่ยนะครับพอกลับบ้านแล้วเนี่ยสำคัญอยู่ตรงนั้นครับสำคัญที่เราจะแพร่เชื้อหน้าที่สุดคือตอนถอดครับส่วนใหญ่ที่เราแพร่เชื้อหน้าตอนนี้คือโอเค นอกบ้านเราใส่แมสแล้วนู่นนี่นั่นดีมาก นะครับอย่าลืมว่าเราออกไปเนี่ย เชื้อมันจะอยู่สมมติว่าเราไปเจอเพื่อนที่ติดโควิดสมมตินะ แล้วเพื่อนก็ไอใส่เราหรือว่ามีเราได้รับเชื้อมาแต่มันไม่เข้าตัวเราเพราะเราใส่แมสใส่อะไรเรียบร้อยถูกต้องไหมครับณตอนนั้นมันยังไม่ไม่มันยังไม่ติด เพราะเราป้องกันเต็มที่ ใช่ไหมครับแต่พอ พอเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย ไอเชื้อเนี่ยมันอยู่ตามไหนบ้างฮะ ผมแมสเราตามใบหน้าตามเสื้อตามกางเกงตามมือเรา
อืม
อ่ะเราก็จะจะล้างมืออย่างเดียวใช่ไหมฮะ ประเด็นนี้นะครับไปถึงบ้านเสร็จปุ๊บกอดลูกเลย เข้าบ้านเสร็จปุ๊บจุ๊บกับเมียเลยกอดกับผู้ใหญ่ในบ้านจุ๊บผู้ใหญ่ในบ้านนี่แหละครับ มันจะแพร่เชื้อกันตอนนี้แหละ
อัลลอฮฺอักบัร
นี่แหละครับที่ที่เป็นสาเหตุในการแพร่เชื้อมากที่สุดบ้านเราคือเหตุนี้ครับ
อา
ไอคนที่เป็นน่ะไอคนที่พาเชื้อน่ะไม่เป็นอะไรครับแต่คนในบ้านนี่เป็นหมดละ
อืม อืม
หลายๆครั้งที่เราไปสวอปในบ้านเนี่ยไอคนที่ออกจากบ้านนี่รอดเกือบทุกคนเพราะเขาป้องกันตัวอย่างดีเข้าใจไหมครับ เขาป้องกันตัวอย่างดีเขาใส่แมสเขาอะไรป้องกันตัวอย่างดีแต่พอกลับบ้านเสร็จปุ๊บเขากอดลูกนู่นนี่นั่นไปเล่นกับคนในบ้านเนี่ยครับเขาแพร่เชื้อเพราะเชื้อมันอยู่ตามเสื้อตามแมสของเขาตามใบหน้าตามผมอยู่หมด คราวนี้มันจะมีโอกาสแพร่เชื้อเพราะฉะนั้นน่ะ ตอนนั้นแหละครับ ที่จะเป็นการแพร่เชื้อ นะครับแล้วก็ ตอนตอนที่เราถอด เนี่ยเราตอนที่เราถอดแมสเนี่ยเราก็ถอดโดยขยำขยำแล้วก็ทิ้งไปแมสก็ไม่รู้ไปทิ้งที่ไหน ตอนที่เราถอดเสื้อถอดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะติดตามมือได้แล้วตอนตอนจังหวะถอดนะครับเป็นจุดเสี่ยงที่สุดที่เราจะ ทำให้เราติดเชื้อและทำให้คนอื่นติดเชื้อ